สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ <laughs> วันนี้ก็รู้สึกว่า ในช่วงที่ทำงานไปก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบแบ่งปันเหรอ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อยากจะมาอ่านไพ่นะคะ แชร์อะไรเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในตอนนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหม ก่อนที่เราจะไปดูพลังงานไพ่ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นใช่ไหม อันนี้คือภาพระบายสี เรากำลังทำโปรเจกต์งานบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับในการของการระบายสีนะคะ ที่จะไปต่อยอดนะคะ ผลิตภัณฑ์ Product ของเรานะคะ ร่วมกับทีมงานในอนาคตของเรานะคะ อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วงานในวันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแผ่นนี้ก็คือยังไม่เสร็จ โต๊ะก็จะรกรุงรังนะคะ ขณะนี้วันนี้ก็ เราก็ยังทำงานอยู่กับภายใต้การนำทางของจักรวาล <laughs> ของจักรวาลของ Higher Self ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเสียงภายในของเรานะคะ เพราะว่าเรารู้สึก เรามีความเชื่อ มีความรู้สึกในสิ่งนั้นในการนำทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ยังอยู่กับศิลปะภาพวาด มันดาลา สี แล้วก็พี่หินนะคะ ยังทำงานอยู่กับพี่หินในทุกๆวัน แล้วก็บางวันก็สำหรับตัวเรานะคะ ที่เคยให้เพื่อนๆในวันนั้นที่เคยถ่ายให้เห็นห้องพิธีกรรมใช่ไหม เราใช้คำว่าพิธีกรรม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราชอบ เราอยากให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำอะค่ะ มันมีความศักดิ์สิทธิ์ มันมีความพิเศษในสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการระบายสีนะคะ เราก็จะเรียกมันว่าพิธีกรรมนะคะ ทุกๆอย่างเราอยากส่งออกพลังงานดีๆ ทุกอย่างที่เราทำ เราจะใช้คำว่าพิธีกรรมนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการตีขันนะคะ เราจะใช้เสียงนะคะของขันทิเบตในการเคลียร์คลื่นเคลียร์พลังงานนะคะ ให้เราอยู่ในสภาวะสงบนิ่งนะคะ ปล่อยวางสิ่งต่างๆที่เราแบบเจอในแต่ละวันนะคะ ให้ความรู้สึกให้จิตใจของเรานะคะ ผ่อนคลายไปตามเสียงเนาะเพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะมาฟังบางคนก็ฟังคลิปเราแล้วได้ยินคำว่าพิธีกรรม มันก็อาจจะขัดหูว่าอีนี่มึงอะไรพาคนแบบงมงายเพ้อเจ้อเพ้อพบไม่มีสติไม่มีปัญญา <laughs> ในคลิปนั้นเราก็เลยแบบมีแบบคนมาคอมเมนต์นะคะว่าเราไม่มีแบบให้เราไปศึกษาธรรมะแล้วก็ให้เรามีสติอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะ พอเรามาคิดมาทบทวนอ๋อเราใช้คำว่าพิธีกรรมหรืออะไรบางอย่างที่มันอาจจะตีความไปว่าเรา มูเตลูหรือแบบงมงายอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการงมงายในอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นแหละค่ะก็แล้วแต่ในการใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเนาะ เพื่อนๆนะคะวันนี้ก็พูดคุยมาเยอะแล้วนะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันมากๆมากๆมากๆหลายวันเลยนะคะตั้งแต่ช่วงมีนา นี่เป็นเดือนเลยอะเราแบบ ต้องนอนแบบอยู่ที่โรงพยาบาลเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะคะ นึกว่าจะได้แฟนเป็นแบบ บุรุษพยาบาลหรือคุณหมอพยาบาลอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลยาวเลยเพราะว่าเมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลมาแล้วก็เดือนหน้าก็ต้องถูกนัดอีก นะคะเพื่อนๆแต่ว่าทางนี้ทางนั้นไม่ใช่ตัวเราเนาะก็คือ คนในครอบครัวนะคะก็คือลูกสาวนะป่วยนะคะ ป่วยนะคะป่วยยาวเลยนะคะต้องดูอาการต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะคะเป็นเดือนๆแล้วก็นัดติดตามอาการอย่างต่อเนื่องและเป็นพิเศษเนาะหลายๆคนช่วงนี้ถ้าแบบ เจอปัญหาอะไรในชีวิตอยู่คนในครอบครัวคนรอบข้างหรืออะไรก็ตามภายใต้ สิ่งที่เรารับผิดชอบนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นะคะ เรารู้สึกว่าไม่ว่า เราจะเจออะไรหนักๆมาก็ตามนะคะในช่วงชีวิตของเราหรือในวันนั้นที่เรารู้สึกว่ามันหนักมากแล้วมันอาจจะไม่มีทางแก้ไขมันอาจจะอยู่ในช่วงแบบ แม้กระทั่งแบบทำใจหรือปล่อยวางแต่ว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันก็ได้รับการแบบ คลี่คลายนะจากที่มันหนักๆแล้วก็ มันก็เบาลงมันก็เบาลงมันก็ดีขึ้นนะคะทุกๆอย่างในชีวิตเนาะอันนี้พูดได้นะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเย็น ผ่านอะไรมาแบบค่อนข้างที่จะเยอะเจอปัญหาก็รู้สึกว่าหลายรูปแบบเนาะก็ อายุก็จะเข้าแบบ ใกล้ๆเลข4จะแตะเลข4แล้วนะคะในอีก5ปีข้างหน้าก็รู้สึกว่าชีวิตตั้งแต่เด็กเลยก็เจออะไรที่มันแบบสมบุกสมบันต้องเผชิญต้องอะไรหลายๆอย่างอยู่ก็เลยคิดว่า ก็ มีประสบการณ์ที่แบบโชคโชนอยู่ในเรื่องต่างๆนานานะคะเคยแบบรู้สึกว่าเคยแบบตำหนิติเตียนชีวิตด้วยนะว่าทำไมถึงเกิดมาอะไรเป็นแบบนี้แต่ว่าเมื่อเรามาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเรามุมมองได้มองเห็นมุมมองชีวิตที่มันแบบ สูงขึ้นอะ เหมือนกับว่า ด้วยประสบการณ์ด้วยอายุที่เรามันแบบเพิ่มขึ้นนะเนาะเพื่อนๆทุกอย่างมันก็จะสอนเราพอเรามองกลับไปมันก็ นั่นแหละค่ะปัญหามันคือบทเรียนจริงๆให้เราเรียนรู้ให้เราตระหนัก ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนต่อจิตใจต่อความรู้สึกแม้กระทั่งต่อทรัพย์สินเงินทองอะไรของเราที่มันสูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจดำเนินชีวิตพลาดตัดสินใจดำเนินธุรกิจพลาดตัดสินใจอะไรพลาด อยู่บนความพลาด เนาะเพื่อนๆเนาะความสัมพันธ์อะไรทุกอย่างนานามันก็ในสิ่งนั้นนะคะ พอเราอยู่ยกตัวเองขึ้นนะคะ เหมือนกับเราอยู่นอกโลกหรืออยู่ที่แบบที่สูงๆแล้วมองลงมานะคะเรารู้สึกว่า ทุกอย่างมันก็เหมือนกับแบบเล็กนิดเดียว อะไรประมาณนี้มันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆอะเนาะ พูดนานแล้วอะ6 นาทีแล้วอะ มาดูพลังงานวันนี้กันดีกว่าว่า วันนี้พลังงานของพี่ไพ่นะคะ หรือครูต้องการที่จะอยากให้เราสื่อสารพูดคุยอะไรให้กับ เพื่อนๆนะคะ ในการเปิดไพ่ของเราอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการคลายเครียดด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> คลายเครียดคลายแบบอาการจากอาการการเหนื่อยล้าด้วยนะคะ เราตอนนี้ก็คือไม่ได้รับให้คำปรึกษาอะไรผ่านไพ่นะคะ เพราะว่ามีงานหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำแล้วก็โฟกัสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพของ ลูกนะคะคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ บทบาทต่างๆของเรานะคะ พลังงานใบแรกก็คือแปดเหรียญมันเป็นสภาวะของใครและของเราหรือเปล่าที่ตอนนี้ก็คือ หมกมุ่นอยู่กับตัวเองทำงานกับตัวเองผลิตผลงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ของเราอยู่ออกมานะคะเพื่อนๆพลังงานใบนี้นะคะเพื่อนๆแปดเหรียญนะเนาะมันคืองานที่เรา มันไม่อาจจะไม่ใช่ตัวงานก็ได้ มันอาจจะเป็นความรู้สึกของเราบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนนะคะ ให้ความรู้สึกว่ากำลังเจอ กำลังได้รับ หรือกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ตอนแรกเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่ อาจจะ เดือนที่แล้ว3 เดือนที่แล้วหรือกระทั่งปี2ปี ปี2ปีแบบ ที่ผ่านมา เพื่อนๆอาจจะไม่เคยแน่ใจในผลงานที่ทำอะแต่ว่า วันนี้ผลงานที่เพื่อนๆทำเพื่อนๆรู้สึกว่ามีความรักอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่ทำนะคะเพื่อนๆอยากจะผลิตผลงานอยากจะออก product ออกมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามความสามารถของเพื่อนๆเนาะ เนาะ บางคนก็อาจจะได้เจองานที่มันทั้งสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ เป็นตัวเงินให้กับเพื่อนๆด้วย เพราะอะไรทำไมมันติดมาสองใบ เพราะว่าไพ่อะมันบาง ไพ่มันบางแล้วมันก็ติดมาสองใบนะคะมีแต่ไพ่เงินเงินทองทองทั้งนั้นเลย อัศวินเหรียญโอเค เราจะบอกว่าคนกลุ่มนี้ที่มาฟังเป็นพลังงานค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ค่อยๆแบบใจเย็นมาก ไม่แข็งไม่แข็งไม่ ไปอะไรกับใครทั้งนั้น มีสิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะทำก็คือ แข่งกับ ไม่ใช่ว่าแข่งกับตัวเองหมายความว่า เอาสิ่งที่เราเคยทำอะแล้วมาต่อยอดไปเรื่อยๆอะทำให้ดีมันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาดูฟังคลิปนี้นะคืออะไรรู้ไหม คือความมั่นคงในตัวเองไปเรื่อยๆแบบมั่นคงอะ อัศวิน ถือเหรียญ เหรียญมันคือธาตุดิน ธาตุดินคือธาตุของความมั่นคงของสิ่งที่จับต้องได้ เพื่อนๆเป็นคนที่ มีจิตใจค่อนข้างที่จะหนักแน่น ทำอะไร แบบอาจจะบอกว่ามีแผนมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น แต่ไม่เร่งรีบเป็นคนที่มีความหนักแน่นค่อนข้างที่จะมากๆมากๆมากๆแล้วก็มีแผนที่จะทำอะไรต่างๆในระยะยาวแต่ว่าไม่ได้แข่งกับคนอื่นจะเป็นการพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองมีใช้ passion ขับเคลื่อนสิ่งที่ทำล้วนๆเลยค่ะไม่มีการที่จะ ไม่ใช้แรงบันดาลใจในแรงบันดาลใจขับเคลื่อนตัวเองเข้าใจไหมสิ่งที่เราจะสื่ออยู่ใช่ไหม มีตัวเองเป็นแรงบันดาลใจมีผลงานเป็นตัวเองเป็นแรงบันดาลใจเช่นวันนี้ลูกค้า เพื่อนๆผลิตสีนี้มา แต่สักพักแล้วรู้สึกว่า อุ๊ยสีนี้มันจะต่อยอดเป็นสีอะไรได้กลายเป็นสีนี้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 อะไรประมาณเนี้ยเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแล้ว product หรือสินค้าหรือสิ่งที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยเพื่อนๆจะมองในอนาคตมองในระยะยาวและที่สำคัญเพื่อนๆจะ มองเห็นมองออกว่าฉันจะหยิบสิ่งนี้ไปต่อยอดอะไรในอนาคตข้างหน้า จะมองจะประเมินภาพออกว่าฉันมีสิ่งนี้ แล้วฉันจะหาอะไรมาเพิ่มหาอะไรมาเติมเพื่อนๆจะมองสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะอยู่กับตัว มีก่อนอยู่กับตัวแล้วค่อยจะเอาไปต่อยอดในระยะยาวเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆที่เรารู้สึกได้ก็คือเพื่อนๆจะเล็งเห็นคุณค่า เล็งเห็นคุณสมบัติเล็งเห็นทรัพย์สินเล็งเห็น อะไรสักอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วที่มันสามารถเอามาทำได้เลยในขณะนี้อะไรประมาณเนี้ยเช่นอายกตัวอย่างสีมันอยู่ใกล้มือเช่น ฉันอยากทำอะไรบางอย่างแล้วเพื่อนๆจะรู้เพื่อนๆจะไม่มองไปข้างนอกจะไม่มองไปถึงนู่นนั่นนี่เพื่อนๆจะเห็นในสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อนๆจะหาสิ่งที่มันอยู่ใกล้แล้วเพื่อนๆจะทำสิ่งนั้นออกมาจากตัวเองก่อนเช่นเอ้าวันนี้ฉันมีสีนี่แล้วสีเนี่ย มันจะต่อยอดมันสามารถต่อยอดอะไรได้บ้างฉันจะเอาสีที่ฉันมีไปทำอะไรได้บ้างแล้วมันก็ค่อยจะขยับขยับขยับเพื่อนๆก็เลยกลายเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในตัวเองแล้วเดินอย่างช้าๆแล้วก็คือนั่นแหละที่เราบอกก็คือ เพื่อนๆขับเคลื่อน passion ที่มันมีอยู่แล้วในตัวเองแล้วใช้ passion ขับเคลื่อน passion อีกทีนึงเข้าใจปะนั่นแหละ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะอ่ะเห็นไหม ไม่ว่าจะทำอะไรอะเพื่อนๆก็จะเกิดความมั่นคงในหน้าที่การงานที่ทำเพื่อนๆจะไม่คิดว่าจะไม่ใช่คนที่เป็นแบบ เพื่อนๆจะค่อยๆต่อยอดต่อยอดต่อยอดไป แม้วันนี้มันจะไม่โอเค แต่ว่าเพื่อนๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอะก็ยังคุ้มทุนอยู่ก็ยังเห็นผลตอบรับนั้นอยู่ มันเป็นมาแบบนี้มาแบบ ตลอดเลยนะ เห็นไหม Product Project เยอะ เออ หยิบสิ่งที่มี รู้ว่าตัวเองมีอะไร แต่รู้ว่าเป็นคนที่มีโปรเจกต์งานเยอะแยะมากมายในตัวเอง77เอาสิ่งนั้นมาต่อยอดได้ หยิบสิ่งนั้นมา หยิบสิ่งนั้นมาใช้ วันนี้ฉันจะใช้อะไรก็ไปหยิบสิ่งนั้น วันนี้ฉันจะใช้อันนี้ก็ไปหยิบสิ่งนี้นะคะเพื่อนและที่เพื่อนทรัพยากรของเพื่อนๆอะ พร้อมครบในทุกๆอย่างในทุกๆด้านเลย แม้วันนี้จะรู้สึกเพื่อนๆไม่เคยคิดว่ามันไม่มีหากสมมติว่าจะทำสิ่งใดมันก็จะมี มันจะมีให้เพื่อนๆได้หยิบได้จับสิ่งนั้นมาใช้เห็นไหม <sighs> แล้วก็เป็นคนที่สุดยอด อดทน ไม่ย่อท้อ พร้อมที่จะกำราบอุปสรรค <laughs> เก้าเหรียญ เห็นไหม มีคุณค่า เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วรักและหวงแหนในสิ่งที่ตัวเองมีด้วยนะ หมายถึงว่าสี่เหรียญนะพร้อมที่จะโอบกอดสิ่งที่ตัวเองมีแล้วพัฒนา โอ้ย พัฒนาสิ่งนั้นจากตัวเองอย่างจริงแท้และแน่นอนและมั่นคงอะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง หวงแหนตัวเองมากๆอะรู้ว่าฉันมีคุณค่าอะไร รู้ว่าฉันจะทำสิ่งนั้นได้ยังไง อะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญนะความรู้ที่ในมีในตัวเพื่อนมันมีไม่รู้จบ ไม่รู้ว่ามันหลั่งไหลมาจากไหน ถ้าจะคิดจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนกับ คิดวันนี้แล้วมันออกมันปิ๊งมันปิ๊งมันปิ๊งอะเพราะว่า Seven of Cup มันคือไพ่ของ ความฝันความหวัง เพื่อนๆจะไม่ใช่แบบเพ้อฝัน แต่ว่าเพื่อนๆสามารถนำสิ่งที่ฝันมาทำเป็นสิ่งที่มันทำจริงได้ มันเป็นไพ่ของการ manifest การนึกภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องของแบบเพ้อเจ้อเพ้อพบฝันอะไรก็จะได้สิ่งนั้น หยิบจับสิ่งนั้นมาเห็นมาแบบจับต้องได้นะคะ ไพ่มีแต่ไพ่ธาตุดินทั้งนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่มีความมั่นคงหนักแน่น ในตัวเองค่อนข้างจะมาก แล้วที่สำคัญทำอะไรก็ไม่ขาดทุน <laughs> โคตรเจ๋งอะก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรจะอ่านให้ฟังแล้วแหละ เออ ไม่มีอะไรจะอ่านแล้ว เห็นไพ่ปะเนี่ย ไม่ได้มองกล้องเลย มองแต่หน้าไพ่ นั่นเลยค่ะเพื่อนๆ จงก็รักษา พลังงานจริงๆแล้วไม่ต้องรักษาก็ได้ เพราะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองแบบอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะทำอะไรก็ได้รับการ support ทำอะไรก็รู้สึกว่ามีหนทาง ทำอะไรก็ได้รับการดูแล ทำอะไรก็ได้รับการ สนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะคะ จะบอกว่าไม่ใช่แค่คนเพื่อนมนุษย์ที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลเทพเทวดานางฟ้า พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะส่งข้อมูล พร้อมที่จะส่งตัวเลือก ให้เราได้หยิบจับใช้สอยสิ่งนั้นนะคะ ออกมานะคะ ให้มันเห็นให้มันเป็นรูปธรรมนะคะเพื่อนๆเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะ การเงินการงานมั่นคงนะคะ แม้วันนี้จะรู้สึกว่าทำงานด้วย passion เงินมันอาจจะไม่ได้มาเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเรามีความมั่นคงในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมาก ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่าฉันไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเพื่อนๆมีดีที่สุด มีดีที่สุดคืออะไร คือความมั่นคงในจิตใจของเพื่อนๆ ไม่เคยวอกแวกวอกแวกหรืออะไรต่อแบบเป้าหมายต่อสิ่งที่เราทำมีความรัก ต่อสิ่งที่เราทำแบบสุดจิตสุดใจ เออนะคะเพื่อนๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เอาสิ่งที่ตัวเองมีมาใช้ให้มันให้ ผลิตสิ่งที่มันแบบดีงามให้กับตัวเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับตัวเองคนรอบข้างแล้วก็จักรวาลโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้สัมผัสพลังงานหน้าไพ่นี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะ แนะนำเพื่อนๆหรอกเพราะว่าเพื่อนๆก็รู้ก็เข้าใจก็ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายขณะนี้เพื่อนๆใช้ชีวิตแบบ ด้วยความมั่นคงทางด้านในเรื่องของจิตใจมากๆแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรามันมีความมั่นคงในหัวจิตหัวใจ มันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าทุกอย่างมัน เขาเรียกว่าอะไรอะคะเราสามารถ รับมือกับสิ่งนั้นได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้อ่านพลังงานหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ เพราะว่าเพื่อนๆก็ เกิดมาเพื่อที่จะสำเร็จมั่นคงในตัวเองอยู่แล้วนั่นแหละ นะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีอะไรให้เป็นห่วงเลย มีแต่ไพ่แบบดีๆ พลังงานดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เนาะก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ ผ่านมาเข้ามารับชมรับฟังอาจจะ1คน2คน3คนพันคนหมื่นคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปถึงนะคะ เพื่อนๆชาวช่องที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราตลอดเวลานะคะเพื่อนๆนะคะ เนาะก็หวังว่าเรา จะมาอ่านไพ่แล้วก็ได้มาส่งต่อข้อความอะไรดีๆสักนิดสักน้อย ทุกๆครั้งที่เราแบบ อ่านไพ่หรือถ่ายทอดข้อความอะไรออกไป สู่เพื่อนๆนะคะ เราก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยน้ำเสียงหรือข้อความ ไหนก็ตามที่เราส่งออกไปหาเพื่อนๆนะก็หวังว่า มันจะมีประโยชน์มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านตัวเราไปสู่เพื่อนๆแล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้รับสิ่งดีๆที่เราส่งไปหาเพื่อนๆนะคะ ด้วยความรักของ แสงสว่าง